ว่าไงคะคนสวยสวัสดีค่ะก่อนเร็วค่ะก่อนค่ะสวยๆเร็วค่ะก่อนดูนิ่งนิ่ง สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีแม่แม่ทุกท่านกันนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีกันก่อนค่ะนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับน้องพูนทรัพย์ในวันนี้กันนะคะแล้วก็จะมาแจ้งนะคะกับโครงการบ้านของตุ้ยนุ้ยกันด้วยค่ะนะคะอ้วนสวัสดีค่ะก่อนเร็วอ้วนเร็วสวัสดีค่ะก่อน ค่ะไงคะค่ะไง สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่นะคะสวัสดีค่ะก่อน วันนี้ก็จะมาแจ้งนะคะกับโครงการสร้างบ้านให้กับตุ้ยนุ้ยกันนะคะให้กับแม่แม่พ่อพ่อนะคะได้รับชมกันนะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะกับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านกันค่ะนะคะ แล้วก็มีที่ล่าสุดนี้ด้วยนะคะที่เข้ามาปิดยอดนะคะอีก หกพัน นะคะ หกพัน คะแนนให้กับน้องพูนทรัพย์นะคะจนเสร็จโครงการนะคะกับบ้านในฝันของนางกันเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะต้องสวัสดีด้วยนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณด้วยค่ะนะคะกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านกันนะคะแล้วก็ล่าสุดนี้ก็มีของคุณพี่ลินนะคะลิน ลินลีดนะคะกับคุณ คุณพี่ไทเลอร์นะคะที่เข้ามาปิดยอดให้อีกกันค่ะนะคะ ห้าพัน คะแนนแล้วก็รวมถึงคุณพี่แยมด้วยนะคะต้องกราบขอบพระคุณด้วยค่ะนะคะที่เข้ามาปิดยอดนะคะโครงการบ้านตุ้ยนุ้ยนะคะเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยกันนะคะต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านกันค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ ที่เคยเข้ามาอุดหนุนผลไม้นะคะหวานๆกันเรื่อยๆกันคุณพี่ปุเป้นะคะคุณพี่เจลกันคุณพี่บันนี่ด้วยนะคะคุณพี่พี่มุกนะคะที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะคะกับการไลฟ์ขายผลไม้กันแล้วก็นะคะมีคุณพี่กิ่งด้วยนะคะนะคะแล้วก็คุณพี่คุณพี่อินค่ะนะคะขอบคุณด้วยนะคะแล้วก็แม่ๆนะคะทั้งหมดทั้งปวงกันด้วยค่ะนะคะที่แม่ควานอาจจะลืมเอ่ยนามกันนะคะรวมถึงคุณพี่แพรนะคะคุณพี่เจกันด้วยนะคะ แล้ว คุณพี่ปุยด้วยค่ะนะคะขอบคุณด้วยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ตุ้ยนุ้ยนะคะก็ นะคะแล้วก็แม่เล็กด้วยกันค่ะนะคะที่เข้ามานะคะพูดคุยเป็นกำลังใจให้ในทุกมื้อทุกวันกันเลยทีเดียวค่ะนะคะต้องกราบขอบคุณด้วยนะคะอ้วนขอบคุณค่ะก่อนเร็วช่วยๆก่อนสวยๆได้ลูกวันนี้นะคะกราบขอบคุณนะคะกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านกันค่ะนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะจนทำให้บ้านตุ้ยนุ้ยนะคะเสร็จเสร็จสิ้นนะคะเสร็จสับเรียบร้อยนะคะอย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้ากันนี้นะคะ เลิกของเรานะคะที่จะได้ขึ้นบ้านใหม่ก็วันที่ห้ากันห้าพฤศจิกายนนะคะอดใจรออีกนิดนึงกันนะอ้วนนะคะก็เสร็จสับเรียบร้อยกันแล้วค่ะนะคะ เลิกบามยามดีกันค่ะนะคะ หลังจากนี้ก็ขอให้แต่มีสิ่งดีๆนะคะ เข้ามากัน ปิดยอดโครงการนะคะสำเร็จกันแล้วค่ะแม่ๆค่ะนะคะ นับจากนี้ก็อาจจะเข้ามาไลฟ์เหมือนเดิมกันนะคะ แต่อาจจะก็เพื่อค่าใช้จ่ายค่ายาค่าอาหาร ไม่ว่าจะเป็นทั้งควานช้างกัน แล้วก็น้องพูนทรัพย์ครอบครัวกันนะคะ ยังไงก็ฝากกันเข้ามานะคะ เป็นกำลังใจเหมือนเดิมกันค่ะแม่ๆค่ะนะคะ อาจจะเคย เยอะๆก็อาจจะน้อยลงกันบ้างกันค่ะนะคะ ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สุดท้ายในวันนี้นะคะ ก็อยาก ขออวยพรนะคะ ร่วมอวยพรให้กับแม่ๆทุกท่านกันค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่ลินลีดนะคะ แล้วก็ แล้วก็คุณพี่ไทเลอร์นะคะไทเลอร์ลีดนะคะ แล้วก็คุณพี่แยมนะคะ หนึ่งเดียวนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เป็น คนก่อตั้งนะคะ กับโครงการนะคะ ตั้งแต่ต้นนะคะ โครงการจนปิดท้ายโครงการกันเลยทีเดียวค่ะนะคะ ขอให้ท่านนะคะ จงมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นด้วยนะคะนะคะ ไม่ว่าจะคิดสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการกันนะคะ พระครูประกรรมที่ตามจากปกปักรักษาชาวช้างนะคะ ตามปกปักรักษาท่านแล้วก็ครอบครัวให้นะคะ จงมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นด้วยนะคะ คิดสิ่งใดไว้ก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าได้เข้ามาเบียดเบียนและแล้วก็ที่สำคัญนะคะ คิดทำ กิจการงานสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้ ลุล่วงนะคะสำเร็จ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีกันนะคะต้องขอบคุณด้วยนะคะ สาธุสาธุสาธุอ้วนนะคะ สาธุกับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านกันนะคะ นับจากนี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆกันค่ะนะคะ ที่ได้ร่วมทำบุญนะคะ ให้กับน้องช้างได้มีที่อยู่ที่อาศัยอย่างมั่นคงว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับชาวช้างนะคะ ให้กับน้องพูนทรัพย์กันค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะก่อนอ้วน ขอบคุณค่ะอีกครั้งก่อน ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ กับโครงการสร้างบ้านตุ้ยนุ้ยนะคะเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เป็นที่เรียบร้อยกันค่ะนะคะ ต้องขอบคุณกันด้วยนะคะ ในวันนี้กัน วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนกันค่ะนะคะ ตุ้ยนุ้ยนะคะ ตอนแรกว่าจะเข้ามานะคะ เข้ามา ถ่ายให้ให้เห็นตั้งแต่เช้ากันแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นไงคะอ้วน มีอะไรมอบมอบให้แม่แม่ไหมอ้วน จุ๊บจุ๊บก่อน ไหนจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บเจาะกุ๊จุ๊บก่อนจุ๊บโอ้จุ๊บจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะอุ้ยจุ๊บจุ๊บแม่แม่ทุกท่านกันเลยทีเดียวค่ะนะคะ ฝากจุ๊บหวานๆนี้นะคะ ให้กับแม่แม่ทุกท่านกันนะคะ ที่เข้ามาเมตตานะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องพูนทรัพย์กันนะคะ จนได้บ้านนะคะหลังใหญ่โตองอาจกันที่เห็นอยู่นี้นะคะ จนสำเร็จกันเลยทีเดียวค่ะนะคะ ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านกันด้วยค่ะ ที่เข้ามาเมตตานะคะ อุดหนุนผลไม้นะคะ หรือว่าสมทบทุนนะคะ จนสร้างบ้านที่นี้นะคะเสร็จสับเรียบร้อยกันค่ะนะคะ เรามาดูบ้านกันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สมกับที่แม่ๆนะคะ เข้ามาเมตตาหรือเปล่าเนาะนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์กันด้วยนะคะนะคะ ดูนะคะก็บ้าน น่าอยู่น่าอาศัยมากเลยค่ะนะคะร่มรื่นกันด้วยนะคะมีต้นมะม่วงอยู่ข้างหน้ากันด้วยค่ะ ตอมอก็เตรียมไว้สำหรับให้ตุ้ยนุ้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นับจากนี้ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะตุ้ยนุ้ยนะคะคิดสิ่งใดนะคะก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาด้วยกันค่ะนะคะอยู่ใกล้บ้านแม่ควานกันด้วยนะคะ รู้สึกว่าจะดีมากๆเลยค่ะนะคะ ท้ายนี้นะคะก็ไม่มีสิ่งไหนจะกล่าวนอกจากคำว่านะคะขอบคุณแม่ๆทุกท่านกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะนะคะ
ขอบคุณครับ ครอบครัวนะครับกับโรงนอนหลังนี้ด้วยนะครับ
อยู่ใกล้บ้านกันเลยค่ะนะคะขอบคุณด้วยนะคะที่สานฝันความฝันของแม่ควานจนเป็นจริงนะคะอยากให้ตุ้ยนุ้ยมาอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะก็สมใจกันแล้วค่ะนะคะเพราะว่านางเป็นช้างที่อยู่นะคะอยู่แบบผูกพันอยู่กับกับคนนะคะกับครอบครัวกันก็อยากจะมีบ้านนะคะอยู่ใกล้ๆกันอย่างที่เห็นกันเนี้ยแหละนะคะเป็นกำลังใจเรื่อยๆกันได้นะคะแม่ๆค่ะนะคะไม่ว่าจะทั้งครอบครัวนะคะแล้วก็น้องพูนทรัพย์กัน
ขอบคุณครับ
เป็นไงคะคนสวยจุ๊บๆแม่ๆแล้วใช่ไหมคะไอ้อ้อนใหญ่เลยเป็นไงคะ แม่ๆท่านไหนนะคะที่ได้รับชมนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านกันนะคะที่สานฝันนะคะโรงช้างให้กับตุ้ยนุ้ยนะคะจนสำเร็จนะคะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีกันค่ะนะคะขอบคุณกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ตุ้ยนุ้ยเดี๋ยวกล่าวอะไรเล็กน้อยให้กับแม่ๆก่อนเร็วคนช่วยดูอยากเล่นอยากเล่น เล่นดินอีกแล้วดูโอ้ยมีความสุขอะไรจะเบอร์นั้นฟุบ ขนาดอยู่ใกล้ๆนะคะเนี่ยโอ้ยบ้านหนูจะได้เข้าไปอยู่แล้วอ้วนอีกแป๊บหนึ่งนะคะคนช่วยใจเย็นนิดนึงกันนะคะ โอ้ยมีความสุขอะไรจะเบอร์นี้กันนะคะ ยังไงฝากเข้ามากดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องพูนทรัพย์กันด้วยนะคะนะคะ ไม่ว่าจะการลงคลิปกันนะคะกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะเพื่อที่ว่านางจะได้ค่าขนมในการเข้าเข้าดูโฆษณากันเร็วๆนี้กันค่ะนะคะฝากเข้ามานะคะเมตตากันด้วยนะคะหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจกันได้นะคะ อะไรนะอ้วน วันนี้นะคะก็ต้องขอลาคลิปนะคะไปกับบรรยากาศตุ้ยนุ้ยนะคะขอบคุณแม่ๆทุกท่านกันค่ะนะคะขอบคุณด้วยค่ะอ้วนขอบคุณค่ะก่อนเร็วอ้วนเร็วขอบคุณค่ะก่อน ค่ะก่อนเร็วค่ะก่อนสวยๆขอบคุณค่ะขอบคุณด้วยนะคะนะคะ ขอบคุณแม่ๆค่ะนะคะสิ่งไหนดี